แพะน้อยน่ารักเด้อค่ะนี่เด้อ คลอดลูกได้ 2-3 มื้อแล้วค่ะ ไอ้ตัวนี้อบอุ่นท้องใหญ่แล้วกำลังสิคลอด อีกประมาณจักหน่อยก็คลอดแล้วบ่เกิน 4-5 มื้อ ตัวนี้โชคดีเป็นพ่อพันธุ์จ้า พามาดูแพะนะคะวันนี้ เนี่ยแพะน้อยตาฮักเด้อค่ะนี่ ตัวน้อยๆนั่น หาแม่ได้นี่ นี่แม่เขานี่ เนี่ยเขาชื่อปุกปุย แม่ชื่อปุกปุยนะคะ แม่ชื่อปุกปุย คลอดลูกมาสองตัวค่ะ ตายไปตัวหนึ่งค่ะ เหลือตัวเดียวนี่แหละ มาบ่ทัน คนมาเบิ่งบ่ทันหมอก็เลยตาย เสียดายแฮง น่ารักเด้อค่ะนี่ แพะน้อย แพะน้อย น่ารัก น่ารักเอ้ย กินนม กินนม ตกแล้ว ตกบันไดแล้ว ขึ้นบันไดก็แม่นตัวนั้น เอาไป ไปแล้วไปแล้ว ใกล้กล้องแล้วมาใกล้กล้องแล้วเอาเอาเอาคุณ หาวดีเด้นี่ หาวดีแท้ว่ะเบิ่งเลี้ยมผักเกษตรแล้ว เลี้ยมผักเกษตรก็เป็นไว้ออกได้3 มื้อนี่เอาเอา กินมั้ง เริ่มเล็มผักเกษตรแล้วเริ่มสิกินแล้วไปแล้วไปแล้ว เล็มผักเกษตรแล้วเอาเอาเอา บังเสาแล้ว ไหนเนาะบัดนี้เนาะ ออกมาแม่ แพะน้อยแพะน้อย ไหนล่ะ ออกมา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  มีมดแดงกัด มดกัดเนาะเอื้อเอื้อ บังอีกแล้วโอ้กินผักเกษตรตัวน่ะก่อน โอ้3 มื้อกินผักเกษตรได้แล้วพุ่นน่ะ โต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 เก่งแต่ว่าฮะ โอ้พุ่นน่ะแขวเพิ่นแม่ <laughs> โอ้ยเนาะเออ เดี๋ยวซูมให้มันใกล้ๆกัน มันแขวมันเด้อ โอ้พุ่นน่ะแป๊บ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  พุ่นน่ะ3 มื้อกินผักเกษตรได้แล้วตัวนี้ เอาเอาเอา เอาเอาแม่มาหาแล้วนั่น นี่แม่มาหาแล้วลูก เลี้ยงง่าย โตเร็วขายเร็ว เดี๋ยวก็ได้ขายเลี้ยงก็ง่ายว่าจะมีผักเกษตรกินหมดกินทุกอย่าง สิแม่มัน ลูกมันกินแล้วโอ้กินผักเกษตรได้แล้วเว้ย พูดอะเลี้ยงผักเกษตรปั๊บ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  มันไก่ด้วย มันไก่ด้วย ไปแล้วไปแล้วแม่แนมกล้องอีกแล้วพุ่น โอ้ ตาเรื่องดีเด้อค่ะนี่ จังนั้นก็ขึ้นท้องเฮียนได้อันตัวนี้ฮะ พุ่น อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> จ้าเอ แพะน้อยแพะน้อย มดกัดเพิ่นที่เนาะนั่นเนาะ อยู่กับแม่เขาตัวนั้น ไปอีก มาแล้วมาแล้ว แพะน้อยแพะน้อย แพะน้อยแพะน้อยมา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  มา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 เร็ว มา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  ไปแล้ว พุ่น ด่าเรื่องดีเด้นี่ค่ะ ฮะ เพื่อน เอาเอาเอา แดนเด่นตัวเดียว เอา พูนพูนมาเร็วมาหากล้องเร็วจ้าเอ๋จ้าเอ๋เอาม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 า ไปแล้วไปแล้ว กินน้ำกินน้ำ มาแล้ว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  เอาเอา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาที่นี่ แม่เอิ้นแล้ว แม่เอิ้นแล้ว แพะน้อย แพะน้อย แม่ แม่ แม่เอิ้นแล้ว แม่เอิ้นแล้วลูก แม่เอิ้นหลาแล้ว มาหากล้องอีกแล้ว มาหากล้องอีกแล้ว มัม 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 มานี่เร็ว มา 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 มัม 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 มา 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 โอ้ โต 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 มาหาเลยตัวนี้ เอา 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 ดื้อแท้วะ ดื้อแท้วะ เอา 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 พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ ดื้อแท้วะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ โชว์แรงกำลัง เอา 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 โชว์กำลัง เอา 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 พุ่น พุ่น เออ กัดอีกเด้ เอา เอา ไปแล้ว มัม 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 มานี่เร็วเร็ว มา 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 คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ